รายได้ช่วงนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่เนาะจ้า
โอเค
มื้อละพันถึง 2,000 อยู่
มื้อละพันกว่าถึง 2,000 อยู่ดอก ช่วงนี้ นี่ล่ะช่วงที่มันเฮ็ดผักได้หลายๆ อย่างนี่ล่ะ ได้
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชม มื้อนี้เนาะค่ะ เดี๋ยวสิพามาชมแปลงผักของพ่อคมแม่งบจ้า อยู่ที่บ้านเหล่า อำเภอกันทรวิชัย จังหวัดมหาสารคามจ้า เป็นสวนผักแบบผสมผสานจ้า ในพื้นที่ 5 ไร่ เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมนะคะย่างชมในสวนผักนะจ้า ว่าเพิ่นปลูกหยังแหน่ เดี๋ยวเฮาไปกันเลยจ้า ไปกันเลยค่ะ เดี๋ยวเฮามาชมฝั่งนี้ก่อนนะจ้า บริเวณนี้ก็จะเป็นกะหล่ำดอก แล้วก็เป็นกวางตุ้ง เป็นคะน้า เป็นกะหล่ำปีจ้า ถั่วฝักยาวก็มีเหมือนกันจ้า บริเวณนี้จะเป็นกะหล่ำดอกจ้า อันนี้ก็จะเป็นกะหล่ำดอกจ้า ใบกะหล่ำดอกนี่ก็จะคล้ายๆ กับคะน้าเนาะจ้า ฝั่งนี้ก็จะเป็นผักคะน้าจ้า คะน้างามงามจ้า บริเวณนี้ก็จะเป็นผักกวางตุ้ง คะน้า กะหล่ำปีจ้า กะหล่ำดอก ผักสลัด บริเวณนี้ก็จะเป็นคะน้าฮ่องเต้นะจ้า เป็นคะน้าดอกจ้า มีทั้งคะน้าที่แบบกินใบ แล้วก็เป็นคะน้าฮ่องเต้ที่แบบกินดอกนะจ้า ต้นอวบๆ นะจ้า คะน้าฮ่องเต้จ้า บริเวณนี้ อันนี้ก็จะเป็นผักกาดหอมจ้า สลัดจ้า บางพื้นที่เขาก็จะเอิ้นว่าผักกาดหอม เนี่ยเลยจ้า กำลังอ่อนๆ เนาะจ้า เอาไปกินกับเมี่ยงปลาเผา กินกับแป๊ะซะนะจ้า ด้านนี้ก็จะเป็นกะหล่ำปีจ้า แต่ว่าหัวมันยังไม่ห่อนะจ้าตอนนี้ บริเวณนี้ก็จะเป็นกะหล่ำดอกจ้า งามงามจ้ากะหล่ำดอก ก็จะมีดอกเป็นบางต้นเนาะจ้า อันนี้ก็จะมีดอกเนาะจ้า เป็นบางต้นเนาะจ้า สลัดคะน้า คะน้ามีแต่ต้นอวบๆเลย ปลูกแบบผสมผสานนะจ้าหลากหลายชนิดเลย ช่วงนี้อากาศดีจ้าผักก็งามงาม คะน้าจ้าบริเวณนี้ อวบๆทั้งนั้นเลย สะออนคะน้าเพิ่นจ้า งามงามจ้า บริเวณนี้จะเป็นผักชีลาวจ้า บริเวณนี้ก็จะเป็นคะน้าจ้า ต้นยังไม่ใหญ่เท่าไหร่จ้าบริเวณนี้ บริเวณด้านนี้ก็จะเป็นถั่วฝักยาวจ้า ถั่วฝักยาว บริเวณนี้เป็นมะเขือบักเขือ ผักสวนครัวหลากหลายชนิดเลยจ้าในสวน
ช่วงปีใหม่คันบ่ช่วงปีใหม่ก็เรื่อยๆแล้ววะ ช่วงปีใหม่โอ้ยคันทุกปีนะ
เดี๋ยวพามาเบิ่งฝั่งนี้จ้า นี่เป็นกะหล่ำดอกกะหล่ำปีจ้า งามงามจ้า กะหล่ำดอกฝั่งนี้หัวใหญ่แล้วจ้า ป๊าด เบิ่งจ้า อันนี้ปลูกอยู่สารคามเนาะจ้าเนี่ย กะหล่ำดอก ฝั่งนี้เนาะจ้า ดอกใหญ่กว่าฝั่งที่พาเบิ่งตะกี้เนาะจ้า กะหล่ำดอกจ้า ดอกงามงามจ้า กะหล่ำดอก บริเวณนี้กะหล่ำปีหัวใหญ่ๆ ทั้งนั้นเลยจ้า แต่ว่ามันยังบ่ทันได้ห่อปานใดเนาะจ้า สารคามเนาะจ้า อีสานเนาะจ้า อันนี้ก็ปลูกกะหล่ำปีได้เนาะจ้า เพราะว่าช่วงนี้อากาศเย็น อากาศบ่ร้อน กะหล่ำปีเขาก็จะมักอากาศเย็นๆ เนาะ งามงามจ้า ผักกาดดอกจ้า บริเวณนี้ เดี๋ยวเรามาชมบริเวณฝั่งนี้เนาะจ้า อันนี้ก็จะเป็นผักกาดขาวปี ผักกาดขาวปีจ้า ฝั่งนี้เนาะจ้า เป็นผักชีลาว ผักกาดหอม ผักสลัด ผักชี ผักชีจีนจ้า ฝั่งนี้เป็นคะน้าฮ่องเต้จ้า นู่นฝั่งนู้นก็จะเป็นกวางตุ้งอีกแปลงหนึ่งนะจ๊ะ อันนี้เก็บผักชี
ตาเจ้ากิ่งถึงมาไปนี่ตา
ขึ้นมาแล้ว
เออเจ้ากิ่งมา
ผักชีลาว
ผักชีลาว
นี่แล้วได้เก็บขายทุกมื้อเนาะ ก็ดีจังซี่แหล้วเนาะจ้ะเฮ็ด
มันก็ได้คู่มืออยู่ละหลายย่ำนี่ย่ำหน้าแล้งมาฮะก็บ่มีรายได้ปานใด
หน้าแรงมามันบ่แม่นบ่ได้หลายเฮาก็พอได้ใช้อยู่
จ้า พอได้อยู่เนาะ
พอได้อยู่ได้กินไป
เฮาก็พอได้อยู่ได้กิน มันเฮาบ่ได้หลายมันหน้านี่ล่ะหน้าได้หลายนั่น แต่ว่าหน้าแล้งมามันก็พอได้ใช้อยู่ดอก
ขายของปีนี้บ่คือกูปีดอก
มัน ทั้งมีโรคเข้ามาเนาะ
กูปีเนี่ยมันได้ปีละ 3,000 กว่า 4,000 พุ่นเด้ 3,000 กว่าบาท
2,000 3บ่ถึง3,000ดอก
ปีกูปี
เบิดปีก็2,000 2,000 เท่าใด
ปีนี้มันลดลงหลาย
เดี๋ยวจะพาไปคุยกับแม่งบเจ้าของสวนจ้า แม่งบสวัสดีจ้า
จ้าสวัสดีจ้า
เฮ็ดหยังอยู่นอ
กำลังถอนผักอยู่จ้า
<laughs> ถอนผักบุ้งไปขาย
จ้า กำลังถอนผักบุ้งลงตลาดสด กันทรวิชัยอยู่
ก้มหลัง
เก็บผักบุ้งไปขายตลาดแลงเนาะจ้า
จ้า
กันทรวิชัยเรานี่แหละ
จ้า
แม่งบจ้า อั่น พวกกะหล่ำปลีผักกาดหัวผักกาดดอกนี่จ้า เราปลูกระยะเวลาโดนบ่จ้าเราจั่งเก็บขายได้
ระยะเวลา ประมาณ2 เดือนกว่าๆนี่ล่ะ
2 เดือนกว่าๆเนาะ
จ้า
ฝั่งนี้ดอกเขาใหญ่แล้วเนาะจ้านี่
จ้า
เก็บใกล้เก็บขายได้ไปจ้ากะหล่ำดอก
ก็บ่ทันได้ก็ใกล้แล้วล่ะจ้าเพราะว่ามันใกล้สิเต็มที่แล้วแต่ว่ามันก็กำลังสิเริ่มไงแต่ว่าบ่ทันได้เก็บ
อ๋อจ้า
มันบ่ทันได้เต็มที่ปานใดแม่ล่ะ
ฝั่งนี้น่าจะปลูกก่อนฝั่งโน้นเนาะเพราะว่าฝั่งโน้นก็เพิ่งจะออก
แม่นจ้ะ จ้ะ มันปลูกไว้เป็นสองชุด
จ้า
นี่ชุดแรกชุด ออกดอกแล้วนั่น
ขายราคาแบบใดจ้าแม่งบพวกกะหล่ำปลี
พวกกะหล่ำเป็นดอกตัวดอกคันดอกใหญ่จ้ะคันดอกใหญ่ก็ดอก30ดอก25แล้วแต่
อ๋อขายเป็นดอก
ดอกน้อยดอกใหญ่
แล้วแต่ขนาดของหัว
จ้ะแล้วแต่ขนาดของหัว
อู้สวนผักเพิ่นแหมสะออนเนาะจ้า
จ้ะ
หลากหลายชนิด คือเราปลูกหมุนเวียนเอาเนาะ
จ้ะปลูกหมุนเวียน
อันนี้หมดเราก็ได้ขายชนิดใหม่ต่อกัน
แม่นจ้ะ หมุนเวียน บักพริกก็มีบ่ทันได้ลงพู้น
จ้า
เบี้ยบักพริกเต็มอยู่พู้น บ่มีทันได้มีหม้องเคลียร์ลง แต่กี้บ่มีงัวก็ได้ปลูก
บักพริกบักเขือ
บักพริกบักเขือ
บักถั่วผักบุ้งกวางตุ้งคะน้า
จ้ะ
ผักชีลาวผักชีจีน
จ้ะหมุนเวียนไปเรื่อยๆ
แม่งบอั่นปลูกขายตลอดปีบ่นี่จ้า
ปลูกขายตลอดปีแต่ว่ามันก็เฮ็ดได้เป็นยามอากาศเย็นจะได้มาก
อ๋อจ้า
อากาศร้อนจะบ่ค่อยได้หลาย
ช่วงนี้เนาะจ้า
จ้ะช่วงอากาศร้อนจะได้แต่บักพริกบักเขือประมาณนั้นน่ะ
เราก็ต้องปรับเปลี่ยนเอาเนาะแม่งบเนาะ
ผักหมู่นี้ก็ แม่นจ้ะ
ตามฤดูกาลมันเนาะ
เปลี่ยน จ้ะตามฤดูกาล
พืชชนิดใดชอบอากาศร้อนอากาศเย็นเราก็ปลูกให้ถูกฤดูกาลมัน
จ้ะ แม่น
อันผักบุ้งนี่แม่งบปลูกโดนบ่นี่เก็บขายได้นี่
เก็บขายได้ ประมาณเดือนนั่นล่ะนี่
อื
ถึง
ม
บ่ประมาณเดือนเอาตีไปเดือนโลดเพราะว่าแม่ก็บ่ได้ไปใส่ใจปานใดแหม
เนาะเราก็บ่ได้ไปฟิกว่า
แม่นจ้ะ
ปลูก โดน
แม่น
ระยะเวลาก็สังเกตเบิ่งว่ามันงามมันโตก็เก็บขาย
แม่น จ้ะ สิประมาณคันอย่างโดนก็สิประมาณเดือนคันอย่างบ่โดนก็16
อืม
17มื้อ
จ้า
โอ้ย26 26 27คือแม่นประมาณ20ปีนั้นประมาณว่าคือเร่งใส่จั่งซี้ล่ะมันสิอยู่ประมาณ20มื้อ
จ้า
เราเร่งเอาปุ๋ยเอาหยังหว่านมันสนใจมันดูดีๆอันใดที่เราสิเร่งใส่ขายไว้นี่
ตอนเช้า
สิอยู่ประมาณ20 มื้อ
ก็มาเก็บเนาะ
จ้ะ
เพื่อจะขาย ที่ตลาดตอนแลง แบบนี้ก็อยู่ได้แล้วเนาะแม่งบเนาะ
จ้ะอยู่ได้อยู่ได้จ้ะอยู่ได้สำบายสำบายอยู่
ปลูกผักขาย
เราบ่มีหนี้มีสิน เราก็อยู่ได้สำบาย
อยู่บ้านเราเนาะ
แม่นบ้านบ่ได้เช่าข้าวบ่ได้ซื้อ
รายได้ช่วงนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่เนาะจ้า
จ้ะโอเค
มื้อละพันถึง2,000อยู่
มื้อละพันกว่าถึง2,000อยู่ดอก ช่วงนี้ นี่ล่ะช่วงที่มันเฮ็ดผักได้หลายๆอย่างนี่ล่ะได้
ผักบุ้งงามๆ
จ้ะ ผักบุ้งงามๆ
กะหล่ำปีพวกนี้มันดูแลยากบ่แม่งบ
กะหล่ำปี กะหล่ำปีกะหล่ำดอกดูแลบ่ค่อยยากเดะลูก
อื ม
ก็คือจั่งตอนช่วงมันบ่ทันได้ออกดอกหยังเราก็ เอาบ้งแหน่ให้มันได้
จ้า
คือเราต้องไต่ไฟฆ่า
อ๋อ
เพราะว่ามันจะขึ้นมาตอนยามกลางคืน เราจะไต่ไฟฆ่า เพราะว่ายานี่มันบ่ค่อยได้ผลดอกเราก็บ่ค่อยเอามาลงนอกจากว่านานทีว่า
จ้า
คันเราบ่ไหวซุมตัวน้อยกำลังเป็นไข่เราก็ พ่นอยู่ แต่ว่าคันใหญ่มาแล้วเราก็บ่ได้ไปนั่นเราบ่ได้เอาลงมาใส่ดอกเพราะว่าคันมันเจ็บขายแล้วเราบ่เอามาใส่เลยเอาใส่แต่ตอนน้อย
อืม จ้า
คือรักษาตอนต้นน้อยได้ต้นใหญ่มันก็เฮ็ดบ่ได้แล้ว
จ้า
คันต้นน้อยผ่านไปได้ คันใหญ่ๆแม่นช่วงแรก
ช่วงแรกเนาะ ต้นอ่อนๆน้อยๆก็สิดูแล
จ้ะ
ยากจักหน่อย
แม่น ช่วงอ่อนๆน้อยๆดูแลยากหน่อยช่วงใหญ่จั่งซี้แล้วมีแต่เราเอาหม้อแบตมาไต่ยามกลางคืน เบิ่งว่ามันมีขึ้นมาบ่คันมันมีมันก็จะขึ้นมา แทะหน้ามันนั่น คันเราบ่ได้สนใจมันก็ขึ้นมาแทะหน้ามันแต่ว่า มันฆ่าบ่ได้ดอกมันเอายาฆ่าบ่ได้เพราะว่าหยังเพราะว่ามันมีตัวส้นแล้วมันมีใบมีหยังส้นแล้วมีแต่เรามาไต่ไฟฆ่าเอา
อื ม จ้า
ไต่ไฟเก็บออกฆ่า
ช่วงนี้หน้าหนาวเนาะปลูกหยังก็งามเนาะจ้า
จ้าแม่นช่วงนี้หน้าหนาวปลูกหยังก็งาม ปลูกหยังลงได้เบิดนั่นล่ะหน้าหนาว
กะหล่ำปีกะหล่ำดอกเขาก็จะมักช่วงอากาศหนาวๆ
แม่น กับ
บ้านเราก็
บ้านเราก็ส่ำนี้ก็อยู่ได้แล้ว
จ้า คันเราขายแพงเกินไปเขาก็บ่มีกำลังซื้อเนาะแม่เนาะ
เราขายแพงเกินไปเราก็บ่ได้ขายแหล้ว
<laughs> ขายบ่ได้
ขายบ่ได้แล้ว เราต้องขายเอาที่เราอยู่ได้ เราบ่ต้องไปเอาแม่นแม่น
เขาอยู่ได้ เราอยู่ได้พึ่งพากัน
เราขายแพงบ่ได้ดอกบ้านเรา นี่เพิ่นว่าทางพู้นมันแพงเพิ่นว่าทางใต้
จ้า 5 บาท 10 บาทเนาะ
จ้า5 บาท 10 บาท อันใดเราบ่มีเขาสั่งเราก็ไปรับ อีกสวนหนึ่งของยายมุกของตาหมาย ไปส่งเขา
จ้า จ้าแม่งบมื้อนี้ก็ขอบคุณเด้อจ้าที่ให้ความรู้
จ้า
เรื่องการปลูกผักและให้เยี่ยมชมสวนผักนะจ้า
จ้า
ขอบคุณหลายๆจ้า หวัดดีจ้า
จ้า จ้าหวัดดีจ้า